มาเขียนคำสั่ง time อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น TP ก็เอามาจาก Toolbox ตัวนี้ TP ลากขึ้นไปวางนะครับ ดับเบิลคลิกด้านบนใส่เป็น ที ศูนย์ แล้วกันนะครับ พี ที ด้านซ้ายมือก็ใส่ค่าเวลาครับ T sharp หรือสี่เหลี่ยมนะครับ สิบ sec สิบ วิ ตรงนี้โชว์ค่าเวลา enter et enter ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็ time หมายเลขอะไร time ศูนย์ก็ต้อง ที ศูนย์ครับ แล้วก็ underscore et ตรงนี้ใส่ output หนึ่งตัว แอล หนึ่ง แล้วกันนะครับ อ่ะตัวนี้มาดูการทำงานนะครับ ดูการทำงาน เมื่อเรากด ศูนย์ กดสวิตช์ เอส ศูนย์ output ทำงานทันที แล้วก็ปล่อยมือจากสวิตช์ได้เลย output จะทำงานค้างก็ก็คือจับเวลานะครับ ไปจนครบ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ บางทีอธิบายยากนิดนึง ต้องทำไปให้ดูด้วย เอส ศูนย์ ไม่จำเป็นต้องกดค้างนะครับ กดแล้วปล่อยได้เลยนะครับ output จะทำงานค้างก็เริ่มจับเวลาไปด้วย ดูนะครับ กดแล้วก็ปล่อยนะครับทำงานพร้อมกับจับเวลาไปเลยนะครับ เมื่อ output ทำงานก็จับเวลาไปทำครบก็จะหยุด ตั้งไว้สิบวินะครับ กดแล้วปล่อยทำงานไปสิบวิแล้วก็หยุดอีกครั้งนะครับ เมื่อเรากดเขาจะเริ่มจับเวลาทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เอาพุททำงานเขาเริ่มจับเวลาเลยนะครับ จะกดค้างหรือไม่ค้างก็ได้ เขาทำงานตลอด เอาพุททำงานค้างตลอดนะครับ ครบก็จะหยุดทำงานเอง ถ้าเรากดค้างตลอดล่ะ ลองดูถ้าเรากดค้างตลอดเกิดอะไรขึ้น เขาจะหยุดไหม เขาอาจจะหยุดแล้วก็ทำต่ออ่ะหยุดไม่ทำต่อด้วยนะครับ จนกว่าเราจะจะอันนี้ใหม่นะครับ จะจะกดใหม่นั่นเองนะครับ ไม่สนใจ Input ละรับคำสั่งเพียงครั้งเดียวด้วย ที พี ตัวนี้นะครับ รับคำสั่งเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่สนใจละรับคำสั่งครั้งเดียวแล้วก็ทำงานไปครบเวลาปุ๊บ ก็จะหยุดทำงานนะครับ นี่คือรูปแบบการทำงานของคำสั่ง ที พี ใน ซี เอ็กซ์ อ่าใน Zemax Studio นะครับ